Welcome to Feedpod.
แอร์กิตติเบียว Feedpod และกิตติเบียวภูมิใจนำเสนอ SAY ทู SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก
โอเคครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับรายการ Say to Say You นะครับผม ต้องพูดใหม่สินะครับ ต้องเป็น Say to Thai Say You นะครับผมอ่าเมาให้โลกรู้กับ Say You ไทยที่รัก เราได้พกพานะครับผมแฟนคลับนักพากย์ไทยนะครับผมที่จะมาคุยกันเกี่ยวกับนักพากย์ไทยนะครับผมมาอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนหน้าที่เราจะเชิญแขกครับ เรามีพิธีกรร่วมอีกท่านหนึ่งนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าประจำเชิญคุณแซนครับ
สวัสดีครับคุณนิโตะสวัสดีท่านผู้ชมครับอ่าแซนคน
อ่า
พี พี เค ครับกลับมารับหน้าที่อีกครั้งนะครับหลังจากตอนที่แล้วผ่านไปนะครับกับพี่โอพี่ชาภพนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนแล้ววันนี้ก็จะเป็นตอนที่สองแล้วของโปรเจกต์พิเศษของเรา
อ่า อืม
Say to Thai Say You
เทปที่แล้วเป็นนักพากย์ชายนะครับผมวันนี้เรามาพร้อมกับนักพากย์หญิงมากความสามารถนะครับผมก็จะเป็นใครนะครับ
อ่า เป็นใครกัน
เดี๋ยวเราต้องให้แขกของเรานะฮะมาเล่าถึงนักพากย์ท่านนี้กันเลยครับ เชิญพี่นพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนกนะครับผมก็เคยมาแล้วในรายการ Say to Say You ของฝั่งญี่ปุ่นครับ วันนี้ผมจะมาทางฝั่งของนักพากย์ไทยบ้างครับผม
อ่ะวันนี้จะมาพูดถึงนักพากย์ท่านไหนครับ
ผมจะมาพูดถึงพี่เตี๊ยบ พนาวรรณ ศรีวโรสกุลครับผม
อ่า
อื มอ่า
พูดได้ว่าใครเป็นคนยุคแก๊งการ์ตูนนี่คงจะได้ยินเสียงของพี่เขามาเยอะเหมือนผมแน่นอน
อ่า
คุณแซนรู้จักไหมฮะ
ส่วนใหญ่ทุกคน
ผลงาน
โหย พูดถึงคนนี้ก็มีเยอะเลยแต่ถ้าเอาที่ผมติดใจที่สุดก็น่าจะเป็นอ่าเดโคโมริจากเรื่องอ่ารักสุดเพี้ยนของเอ้ยรักสุดเพี้ยนของยายเกียนสุดทุย
จูนิเบียว
รักสุดรักสุดเพี้ยนของยายเกียนหลุดโลกอ่าเรื่องนี้
อ่าจูนิเบียวใช่ไหม
เรื่องเปิดผมใช่จูดีเบียวเรื่องโปรดเลยอ่าแล้วคุณนิโตะมีแบบมีภาพไหมคนนี้แบบนึกถึงใครเอ่ย
โอ้ถ้าเอาแบบดังๆเลยที่ที่แบบพูดปุ๊บนึกออกเลยน่าจะเป็นลีฟานะครับจาก Sword Art Online นะครับผม
อ่า
โอ้นี่ดังมากนะครับ
นี่ก็ดังนี่ก็ดังดังมากงั้นก่อนที่เราจะเจาะลึกอะไรมากมายมากกว่านี้นะครับก็อยากให้พี่นพเนี่ยช่วยแบบพูดถึงประวัติของพี่เตี๊ยบให้ฟังหน่อยครับว่าพี่เตี๊ยบเนี่ยเขาเป็นใครนะครับเขาแบบมีความเป็นมายังไงก่อนที่จะมาเป็นนักพากย์อะไรอย่างนี้ครับ
อืม
คือพี่เตี๊ยบเนี่ยก่อนจะมาถึงทำงานนักพากย์เนี่ยเขาเป็นผู้แบบว่าประกาศอะไรอย่างอื่นมาก่อนที่จะมาเป็นนักพากย์แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาเนี่ยไปลอง test พากย์แล้วก็ทีนี้เสียงเขาเนี่ยได้ก็เลยลองพากย์ดูจนกลายเป็นว่าตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเขาก็เข้าสู่วงการพากย์มาเลยครับผมแต่ก่อนที่จะมาพากย์การ์ตูนเนี่ยก่อนหน้านั้นเหมือนจะเป็นไม่แน่ใจถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นหนังภาพยนตร์ก่อนที่จะเป็นการ์ตูนในปีต่อๆมาครับ
อืม
ส่วนปีที่เริ่มเนี่ยผมไม่แน่ชัดแต่คร่าวๆประมาณหลังปีสี่เจ็ด สี่แปดเป็นต้นมาครับผม
ยุคเราเลยยุคเราเกิดแถวๆนี้เลย
อืม
ใช่ครับผม
ใช่นะครับยังคานต้อแตะต้อแตะเอลุเอลุอยู่เลยนะครับ
ใช่ <chuckles>
อ่ะ
<chuckles> ถ้าพูดถึงผลงานพากย์เนี่ยเอาเป็นหนังก่อนไหมเห็นว่ามีหนังด้วยใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่พี่นพบอกว่าเขาเริ่มจากหนัง
ผมไม่เคยได้ดูอะครับ มันส่วนใหญ่มันเป็นแต่การ์ตูน <chuckles>
อืม
อา ๆ ๆ
เคย เคยเห็นเห็นรายชื่อนักพากย์
อ่า
แต่ผมไม่เคยได้ดูสักเรื่อง
ถ้าเป็นของผมอ่ะอันนี้ผมก็ไม่เคยดูจริงๆจังๆเหมือนกันแต่ผมเคยเห็นว่าแกพากย์ใน Wolverine ผมไม่จำไม่ได้ว่าภาคไหนว่าผมไม่ได้ไม่ได้ดูด้วยแต่ว่าเหมือนแกพากย์ตัวละครญี่ปุ่นอ่ะแล้วแกแบบเป็นช็อตที่แบบแกพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยซึ่งแบบโอ้แบบแกนี่แบบเก่งรอบด้านมากฮะ
อ๋อเฮ้ย
แบบ
เหมือน เหมือนจะคุ้น ๆ แฮะ
เออเออแบบเออนี่ก็เป็นอีกหนึ่งซีนหนึ่งงานพากย์ที่แกพากย์แล้วผมรู้สึกแบบว้าวแล้วแบบประทับใจเหมือนกันไปด้านผลงานอนิเมะกันบ้าง
งั้น
ถ้าเอายุคแรกก็คือไอ้นี่ K-On! K-On! เลย
อา
อืมอืม
ๆเรื่องนี้ดัง
Kotobuki Tsumugi นะครับผมก็
อืม
อ่า
มันมี สอง ค่าย ก็คือเป็นของ Dex กับ Animax Animax จะพากย์เป็น Hirasawa Yui นะครับ เรื่องหนึ่งเลยก็อยู่ในช่วงเข้ามาใกล้ ๆ กัน ก็คือ Index กับ Railgun อา
อ่าเอานึกนึกออกเลยแบบโทมัสใช่ไหม
อา
อา
เอ
<chuckles>
ใช่
อใช่ไหม
ส่วนที่แบบว่าเราจะเริ่มรู้จักกันจริง ๆ ก็คือ โอ้ <tsk> เราต้องยุคย้อนเวลากลับไปสมัยที่เปิดทีวีมาเนี่ยมี Otakuman ครับ ยุคแก๊งการ์ตูน
อืมอืม
อา
โอ้โฮ คิดถึงเลย
ที่ผมทันตอนนั้นเนี่ย ก็คือมี Sword Art Online ตามที่
อา
แอดมินนิโตะว่ามา ก็คือ ReFa เนี่ยคือส่วนตัวผมชอบที่สุดเลย
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย อ่า มันเป็นช่วงที่การ์ตูนอานิเมะกำลังเข้าตลาดไทยแบบบูม ๆ เลย ก็คือ Celia Alcott จาก Infinite Stratos ครับผม
อ่
อ
อา
า
า
อา เรื่องนี้ดัง
ไอ้นี่ปฏิบัติการรักจากกลทะยานฟ้าอ่า
ฟ้า ใช่
อ่าชื่อไทยมันก็จะแบบไอ้นี่หน่อยๆแบบเก๋ๆหน่อย
ซึ่ง เราส่วนใหญ่ก็จะติดภาพจำ หรือได้ยินกันมาบ่อย ๆ ว่า ตัวละครที่พี่เตี๊ยบพากย์เนี่ย จะมีความแบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบ อ่า เรียบร้อย เป็นคุณหนูนะครับ จากผู้ดีอังกฤษ
อืม
อะไรอย่างงี้ เยอะมาก
อืม
อืม
ไม่ไม่ค่อยได้เห็นแบบว่าแนว
อืมอืม
Aggressive บ่อยมากอย่าง ReFa อย่างงี้
อืมอืม
อาประมาณนั้นครับผม
อือ ๆ ๆ
อืมแต่จริงๆอ่ะนอกจากผลงานการพากย์ผู้หญิงอ่ะอันนี้ผมเสริมให้นิดนึงแล้วกันจริงๆแกพากย์ตัวละครที่เป็นเด็กตัวผู้ชายด้วยนะ
อา อา
อ่าแกแก
ผมรู้เลยว่าคุณนิโตะต้องนึกถึงใคร
ลองเดาลองเดาดูคุณแซน
น่าจะเป็น Buddyfight เปล่า?
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่าผมก็ดู พอ พอแบบผมนั่งนึกก่อน
เออ
เอ๊ะ พี่เตี๊ยบต้องเสียงยังไงนะ พอแบบ อ่า ตัวละครยุค Rose โผล่มา อย่างเงี้ย เป็นเสียงพี่เตี๊ยบ เสียงนี้เข้ามาในหัวปุ๊บ แล้วก็แบบ เอ๊ ได้ยินบ่อย ๆ ใน Buddyfight นะ มากกว่า หนึ่ง ตัว
อ่า
ใช่ไหม คนหนึ่งก็จะเป็น อ่า นักประกาศข่าว ยู เอฟ โอ จำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้แล้ว
อาอารุโกะป่ะ
แต่อัน อันนั้นผู้หญิง อา ฮารุโกะใช่ผู้หญิง
เอออารุโกะ
แต่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นผู้ชายที่เป็นเพื่อนกาโอ
ใช่
ที่แบบ อ่า Freeze อ้าว
อ่ะ
ไม่ใช่ นั่นบัดดี้เขา
ไม่ใช่ <chuckles> ชื่ออะไรนะคิริเออถ้าจำผมจำไม่ผิดนะ
อุ๊ย แต่ แต่คนนั้นบทเปลี่ยนนะ ตอนแรกเป็นเด็กติ๋ม
เออ
<chuckles> อีกสักพักหนึ่งก็ โอ้ ฉันเป็นเด็กเบียว ฉันมันเก่งจริง ๆ มากเลยกาโอคุง
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย ถามพี่นพบ้างดีกว่าครับว่า
ครับผม
อ่า ถ้าเราพูดถึงพี่เตี๊ยบจะนึกถึงตัวละครตัวใดเป็นคนแรกเลย
อืม
ผมจะไม่ตอบเป็น Cecilia แล้วกัน เพราะว่า <tsk> เป็นที่ หนึ่ง ในใจไปแล้ว ผมจะนึกถึง
<chuckles>
การ์ตูนฝรั่งอย่าง Steven Universe ก็คือ
อา
Pearl เป็น หนึ่ง ใน สี่ ตัวละครหลักในของการ์ตูน Steven Universe เป็นแบบว่าคนที่มาดนิ่งอีก
อือ ๆ
แล้ว เป็นคนที่ใจเย็นที่สุด
อืม
แล้วก็เป็นคนที่หัวร้อนง่ายที่สุดในกลุ่มด้วยครับผม
อืม
คือถ้าใครตื่นเช้า
อุ๊ย Contrast กันอยู่
ๆแล้วแบบว่าเปิด Cartoon Network เนี่ย แล้วมันมี Steven Universe ฉายเนี่ย จะต้องได้ยินเสียงพี่เตี๊ยบทุกวันแน่นอน
แกมาหลายแนวมากหนังหนังก็พากย์แอนิเมชันญี่ปุ่นก็พากย์แอนิเมชันฝรั่งแกก็พากย์
พากย์ พากย์เยอะด้วยนะ
ใช่ไหม
ของ Cartoon Network เนี่ย
อืมอืม
อันหนึ่งก็คือ Poison Ivy
อ่า
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ Batman ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้
อืม
Barbie เนี่ย ไทย
อืม
พากย์เนี่ย
โอ้โฮ
เจอแน่นอน
เออไอเออนี่จริงอันนี้จริง
เราเก็ตกันแบบนี้แปลว่าเราเป็นวัยรุ่นที่ taste ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs>
พูดถึง Barbie แล้วเก็ตกันหมดอะ
<laughs>
เราไม่ได้โตมาด้วยลำแข้งแต่เราโตมาด้วยบาร์บี้ครับครับ
จริงครับ เห็นด้วยเลย
จริงครับ จริง
แม่ อะไรเนี่ย
เออ
ส่วนตัวของพี่นพมั่ง ทำไมกันนะ ทำไมพี่นพถึงมาชอบพี่เตี๊ยบ
พูดในฐานะที่คนโตมาพร้อมการ์ตูนพากย์ไทยแล้วกัน ก็คือโตมาเนี่ยผมพา อ่า พร้อมเสียงไทก้ากับ X แต่ว่าจะเป็นการ์ตูนที่แบบว่านาน ๆ ทีฉาย หรือบางทีเราไม่ค่อยเจอ ร่วมด้วยว่าตอนนั้นเนี่ย Rose กับไอ้นี่กำลังมา ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราดูการ์ตูนที่อันนั้นน่ะเยอะกว่า
อือๆ
แล้วเราดูในสมัยเรียนยันตอนเนี้ย มันก็เหมือนแบบว่าเสียงของพี่เตี๊ยบเนี่ยพากย์ตัวละครเกือบทุกตัวที่เราดูตั้งแต่เด็กยันตอนนี้เลยอะ
อา ๆ
อืม
อา ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ น่ารัก เสียงตัวละครที่ส่วนใหญ่ก็เคยดูก็จะเข้าใจ ก็คือ อ่า มี aggressive บ้างนิดหนึ่งหรือจะเป็นตัวละครที่มันมาดนิ่ง
อือๆ
ๆ เสียงจะมีแบบว่า ถ้า ถ้าพูดภาษาแบบว่า ก็คือน่ารักแต่ดุดันครับผมอืม
อา
อืมเหมือนว่าพี่เตี๊ยบแกจะทำ TikTok ทำ YouTube ด้วยใช่ไหม
ใช่ ๆ อา มี มีนี่ด้วยนะ มี มีช่อง VTuber ด้วยนะครับผมมี
อ่า
มี Youtube สอง ช่อง ก็คือนักพากย์เตี๊ยบ พนาวรรณ กับ อ่า เป็นเตี๊ยบภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีขีดคั่นกลาง แล้วก็เตี๊ยบภาษาไทย อันนั้นช่อง VTuber นะครับ
อันนี้ก็ลองไปติดตามกันได้นะครับทาง TikTok บางทีพี่เตี๊ยบเหมือนก็มาไลฟ์เหมือนกันนะครับผมเป็นบาง
อืม ๆ
ใช่ๆ
ช่วงบางเวลาก็
ๆ
friendly มากนะครับเคยลองเข้าไปอยู่คือแกน่ารักจริงครับแกแกชอบแกล้งเพื่อนด้วยอันนี้ผมแอบฝอยนิดนึง
ใช่ ใช่ ๆ ๆ เขาเป็น พี่ พี่เตี๊ยบเขาเป็นคนอารมณ์ดีมาก แบบว่าอัธยาศัยดี
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าผมเป็นเพื่อนร่วมงานนี่คือยอมโดนแกล้งทุกวันได้เลย <chuckles> สบายใจ
อ่าอยากถามไหม
ระหว่างที่ทั้ง สอง คนเนี่ยนั่งเมาท์กันนี่ ผมก็แบบแอบไปดู TikTok พี่เตี๊ยบมา แล้วผมก็ได้คำตอบว่า
อา
พี่เตี๊ยบเคยพากย์เกมอะไรหรือเปล่า คือนึกถึง keyword เกมเกมหนึ่ง เพราะว่าเกมนี้ใช้นักพากย์ไทยเยอะมาก แล้วผมก็แบบอ้าว
พี่รันปะ
คุกกี้รัน
จบเลย อุตส่าห์ บิวมา โธ่เอ๊ย
<laughs> <chuckles>
ปัดโธ่ ครับก็ Cookie Run Kingdom นะครับ ก็เป็นเกมแบบ
อา ใช่
Cookie Run สมัยใหม่ที่ปัจจุบันก็ยังให้บริการกันอยู่นะครับ ก็มีพากย์หลายภาษา
อืม
หนึ่งในนั้นก็เป็นภาษาไทยนะครับซึ่งเป็นงานคุณภาพที่นักพากย์เต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่
อืม
คุกกี้แต่ละตัวก็ใช้นักพากย์เสียงแตกต่างกันเยอะมาก ซึ่งพี่เตี๊ยบเนี่ยก็ได้รับบทพากย์เป็นคุกกี้นางฟ้านะครับ อ่าก็เป็น
อืม
อืม
คุกกี้ตัวที่เราคุ้นเคยตั้งแต่สมัย โอ้โห สมัยแรกๆ
โอ้สมัย LINE <chuckles>
ผมเชื่อว่า
โอ้ย
เชื่อว่าทุกคนต้องเคยแตะคุกกี้นางฟ้า เพราะว่ามันเก่ง เพราะมันคืนชีพได้ ถ้าผมจำไม่ผิด
นอกจากความแบบความขี้แกล้งของพี่เตี๊ยบแล้วนะครับพี่เตี๊ยบแกแบบเป็นคนที่แบบว่าเหมือนชอบทำบุญอะไรเงี้ยผมที่ตาม Facebook อ่ะแล้วก็รวมถึงทาง TikTok บางทีก็แบบเหมือนได้รับอานิสงส์ผลบุญที่พี่เตี๊ยบเขาไปทำมาด้วยเลยฮะ
<chuckles>
บุญผ่าน Social
เออนะครับผมก็อนุโมทนาสาธุผ่านโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับ
พร้อมกันครับ สาธุ
นะครับ ผ่านสายไฟเบอร์ออปติกนะครับแหม
เออนะครับผมทุกคนพูดพร้อมกันครับสาธุ
อืม
ส
เออไม่ใช่
สาธุ
าธ
ุ
อะไรเนี่ย
เราถึงจุดนี้กันได้ยังไง
อันนี้ส่งไปถึงพูดทุกคนเลย
พูดกันมาเยอะแล้วว่าแบบ <tsk> พี่เตี๊ยบเนี่ยเขาก็ทำทั้ง TikTok ทำ Youtube อะไรมากมายนะครับ ก็เป็นแบบ
อืม
คุยเล่นกับแฟนคลับบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วแบบ <tsk> เคยมีเจอวีรกรรมอะไรแปลกๆเด็ดๆที่อยากจะมาเมาท์ให้พวกเราฟังไหมครับพี่นพ
เอางี้ดีกว่า เราด้วยความที่ตอนนั้นเรายังเด็ก เราก็ฟังพากย์ไทยไม่รู้เรื่อง หรือว่าบางทีเราก็ไม่ได้จับใจความเยอะ ใช่ไหม อย่างที่ผมบอกการ์ตูนที่ดูตอนนั้นน่ะ
อือๆ
เสียงพากย์พี่เตี๊ยบอะ ส่วนใหญ่ตัวละครที่ผมดูจะมีมาดนิ่ง และเป็นความเป็นผู้ดีสูง พอเราขึ้นแบบโตขึ้นเนี่ย การ์ตูนมันก็จะมีหลากหลายมากขึ้น ผมไปเจอเรื่องหนึ่ง ก็คือ Sword Art Online ภาค สอง พากย์เป็น Shinon อา
อืม
อา ๆ ๆ ใช่ ๆ เป็น Refa แล้วเป็น Shinon ด้วย
ผมไม่รู้ว่าใครพากย์ เพราะว่า ตอน นั้นผมนาน ๆ ทีแบบว่าได้ดูการ์ตูน ตอนนั้นเหมือนจะมี Rerun Sword Art ภาคแรก มันถึงช่วง Refa พอดี ผมก็เลย อ๋อ คนเดียวกัน เราเด็ก ๆ เราก็ไม่ได้แบบว่ารู้ไงว่าใครพากย์ไงบ้าง ก็ไม่คาดคิดว่าคนที่พากย์มาดนิ่งสุดได้เนี่ย
อือๆ
เขาจะมาพากย์แบบแข็งแกร่งได้ในอีกเรื่องหนึ่งเลย
อาๆใช่ๆ
อีกเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกตกใจ
อืม
ก็คือความขี้เล่นที่เกินจินตนาการของเราที่เป็นแฟนคลับทุกคนว่า ขี้แกล้งขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็ไม่เคยเจอน่ะเนาะ
หือยังไงซิ
เพราะว่านักพากย์ทุกคนเราก็เห็นว่า ส่วนใหญ่เขาก็ อ่า เป็นคนที่อัธยาศัยดี นิสัยดี เสียงดี เสียงน่ารักกันทุกคน ใช่ไหม พี่เตี๊ยบคือนอกจากเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว
อืม
ด้านความ Aggressive แล้วก็ความมาดนิ่งเนี่ย นิสัยจริงของพี่เตี๊ยบเนี่ยแตกต่างจากในการ์ตูนสิ้นเชิงแบบสุดเลย แบบ
อืม
ยังไง
สุดมากเลย
ไงซิ
เทียบกันผมก็ขอยกตัวอย่างให้กับ ก็คือพี่ปลาย ปลายถ้าเรา
อาๆ
ดหรือการ์ตูนเนี่ย
ๆ ๆ
เสียงพี่เขาจะแบบมาดนิ่ง ๆ ใช่ไหม เราไปดูใน
อืม
Revilman เนี่ย เราเจอ ด็อกเตอร์ Henry อะ ก็จะแบบ
<chuckles>
เขาจะไม่
อืม
เขาจะไม่เหมือนสิ่งที่เราคิดว่า
ดอกเตอร์ Henry
งั้นเดี๋ยวผมเสริมให้แล้วกันเรื่องวีรกรรมเอาเป็นเรื่องที่ผมเคยพูดไปแล้วกันว่าพี่เตี๊ยบอ่ะเขาเคยแกล้งพี่ๆนักพากย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อาใช่
อย่างมันมีตอนตอนหนึ่งอ่ะที่พี่เตี๊ยบแกเหมือนว่าซื้อของไปเขาเรียกเหมือนขนมอะไรอย่างงี้ไปฝากทีมงานฝากอะไรอย่างงี้ที่ห้องในห้องอัดแล้วแกแกล้งโดยการที่แบบเขาเรียกอะไรไอ้มันฝรั่งที่มันเป็นแท่งอ่ะเทสไม่ไม่พูดชื่อแบรนด์ได้ไหมที่มันแบบเป็นกระบอก
ขนมๆใช่
อาๆ
กระบอกอ่ะเออ
อาๆ
โอเค ๆ
ๆ
แล้วพี่เตี๊ยบแกเอางูปลอมใส่เข้าไปอะไรอย่างงี้
<chuckles> <chuckles> ใช่
อ่า
ๆ ๆ
อ่า แล้วก็เอาไปให้นักพากย์ท่านอื่นๆอะไรอย่างนี้ หรือว่าพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ย ลอง ลองแกะให้หน่อย แล้วแกะปุ๊บงูมันก็
ใส่ดู
อะไรอะไร
เด้ง
มัน
งูก็แบบ
ออกมา
ก็พุ่งออกมา
เด้งออกมา อ่า อันนั้นคือการแกล้งครั้งแรก แล้วก็มีครั้งต่อๆมาก็จะเป็นแบบว่า
อีกเรื่อย ๆ <chuckles>
เออ ก็จะมีแบบเอานู่นเอานี่ไปแกล้งบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นโมเมนต์แบบที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยนะครับผมที่ก็ดูแบบ
อา ใช่
เออ แบบแกเป็นคนที่แบบเฮฮาอะไรเงี้ย ที่พี่นพบอกอะที่เขาแบบว่าตัวละครที่เขาพากย์อาจจะแบบนิ่งๆอะไรเงี้ย
อนิเมะ
แต่ชีวิตจริงพี่แกก็แบบเป็นคนที่ดูน่ารักดูหลุดๆอะไรเงี้ย เขาเรียกอะไรดูแบบเฮฮาอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช
อืม
่
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะครับเขาเรียกอะไรอยากให้พี่เตี๊ยบอะครับได้พากย์เรื่องอะไรที่พี่แกยังไม่เคยพากย์อะครับ
ผมขอเป็นเกม หนึ่ง เกมกับเมะ หนึ่ง แล้วกัน
อาได้เลย
อืมอืม
หนึ่ง เกมเนี่ย แต่บอกไว้ก่อนว่า สอง เกมนี้มาจากค่ายเดียว กัน เกม
อ
อืมอืม
เกมก็คือเกม
า
Tales of Arise ก็คือนางเอกอย่าง
อา
Shion Weimer Emilis เนี่ย ก็คือครบในหนึ่งเดียวเลย คือมาดนิ่งกับ Aggressive เวลาผมเล่นเกมเนี้ย มักจะนึกเสียงพากย์ไทยของทุกตัวละครในเกมไว้ตลอดว่า คนนี้ใครพากย์ดี คนนั้นเสียงใครดี อย่างเงี้ย ด้วยความที่แบบ
อืม
Shion เวลาปกติก็จะมาดนิ่ง ใช่ไหม หรือบางทีก็แบบ Aggressive จนเกิน ไป เราก็แบบ เฮ้ย พี่เตี๊ยบได้เลยนะ อานิเมะก็มาจากไอ้อีกอันก็คือ Scarlet Nexus ซึ่งมันก็เป็นเกมเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันก็มีเมะ ก็อยากเห็นพากย์นางเอกเหมือนกัน ก็คือตัว
อืม
Kasane Landon มาดนิ่งแบบนิ่งเลย ผมก็อยากได้ยินนะว่า ถ้าเกิดว่าตัวละครเนี้ยมาเสียงพากย์ไทยเป็นยังไงอะ เราได้ยินเสียงญี่ปุ่นอะ เรา เรา เรานึกถึงนักพากย์ญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากเห็นแบบ impression ที่แบบว่านักพากย์ไทยพากย์ตัวละครมันไม่แบบว่าไม่มีพากย์ไทยอะ อืม อย่างเงี้ยเลย
อืม ๆ ๆ ๆ มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างแล้วกันที่ทุก ๆ คนที่เป็นแฟนคลับหนังพากย์ไทย การ์ตูนพากย์ไทย อะไรก็ตามเนี่ย สมมุติว่าแบบเรื่องไหน หรืออะไรที่มันยังไม่เคยมีพากย์ไทย อย่างเงี้ย แล้วเราชอบในเรื่องเรื่องนั้นมาก
อืมใช่
อย่างเงี้ย แฟนคลับพากย์ไทยเนี่ยก็เหมือนแบบสิ่งที่เราอัดอั้นกันอยู่ในใจแล้วกันว่า
อืม
ใช่
เฮ้ย อยากให้มันเกิดขึ้น อยากให้เรื่องที่เรารักมีพากย์ไทยแบบที่เรารักพากย์ไทย ซึ่งแน่นอนนะครับ พวกเราก็สามารถสนับสนุนนักพากย์ทุกท่านกันได้เนาะในช่องทางการดูถูกลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ
อืมอืม
ปัจจุบันก็ตลาดพากย์ไทยนี่คือรุ่งเรืองมาก
ใช่ครับ
สนับสนุนภาควงการพากย์ไทยไปเรื่อยๆ เป็นแรงผลักดันให้อาชีพพากย์ไทยของเรานะครับ
อืม แบบที่อยากให้พี่เตี๊ยบไปพากย์
โอ้โฮ พี่เตี๊ยบเหรอ ยากเลย โอ้โฮ คือ คือเขาจะเป็นเสียงแบบสวยๆ <chuckles> ฉัน ฉัน
อืม
อืม
สวย อะไรอย่างเงี้ย ตัวละครที่แบบ
<laughs>
โอ้โฮ ตัวละครที่สวย ๆ เหรอ อา โอ้โฮยากอะ
เข้าสู่ช่วงครับ
ปกติเป็นคนโยนคำถามยาก ๆ ให้คนอื่นเขา วันนี้โดนกับตัว
อ้าว
แย่แล้ว
ต้องมีบ้าง
อ่า ถ้าเอาแบบสวย ๆ สวย ๆ คือผมไม่ชัวร์นะว่าปัจจุบันนี้เรื่องนี้มีพากย์ไทยหรือยัง แต่เท่าที่ทราบมา
อืมอืม
ในช่วงต้นเนี่ย เรื่องนี้ยังไม่มีพากย์ไทย ก็คือเรื่อง
อืม
Barbie ที่เขาส่งไปเนี่ยแหละ
บาร์บี้
เออ ๆ ยังยังไม่มี
อืม
ยังไม่มี
อา ใช่ เหมือน เหมือนกับว่าเขาจะมีหลาย หลายคนเนี่ยบ่นกันว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันมี ไม่ มันไม่มีพากย์ไทย คือเรื่องนี้มันทำรายได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่เสียงคำวิจารณ์เนี่ยออกมาได้แบบค่อนข้างไปทางบวกเสียส่วนใหญ่ ก็เลยถ้าแบบ เอ๊ ถ้าพี่เตี๊ยบแบบฉันสวย <chuckles> อย่างเงี้ย พากย์เป็น Barbie ไหม
<chuckles>
Margot Robbie ไหม
อา
หรือเอาแบบพากย์หมดเลยแบบ Barbie ร้อย
อืม
กว่าคนไหม เอาไหม ฉันสวย
<laughs>
เออ
Barbie หมดเลยดีไหม โอ้โฮ ถ้าไม่ใช่ Barbie ของ Margot Robbie อย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าในเรื่องนั้นน่ะมันยังมี Barbie อีกหลายคน
อืม
<chuckles> มันต้องมี
<chuckles>
เออ
สักตัวที่ได้แบบเป็น เป็นพี่เตี๊ยบ เป็นพี่เตี๊ยบได้อะ เพราะว่า
เออ อืม
ยังไงถ้า ถ้าเรื่องเนี้ยในอนาคตได้มีพากย์ไทยอะ ผมคิดว่ายังไงน่าจะต้องมีพี่เตี๊ยบสักคน สักตัวอยู่ในนั้นน่ะ
อา
ไหน ๆ เขาส่งคำถามยากมาให้เรา คุณนิโตะ <chuckles>
<laughs>
เออ
เอาคืนมา จัดมา
อา
โอ้ยไม่ได้กินผมหรอกผมเตรียมไว้แล้วผมผมจะถามอ่ะ
อาแย่
<chuckles>
อา
เลยโถ่เอ๊ย
อ่าผมขอเป็นเกมแล้วกัน Genshin Impact ไหมอ่า
อาๆๆโอ้โฮเออยัง
โอ๊ย
ยังไม่มีพากย์ไทย ยังไม่มีพากย์ไทย
เห็นว่าถ้ามันมีอ่ะผมว่ามันก็ต้องมีสักตัวแหละซึ่งถ้าให้ลองแบบนึกเหรอก็น่าจะเป็นแบบโคโคมิไหม
เฮ้ย
เฮ้ย เออ ได้ๆ
อืม
ๆ ได้อยู่
ได้ได้อยู่
เออเออทรงทรงประมาณนั้นอ่ะเออแน่ไม่ได้กินผมหรอกบอก
ได้อยู่
โอ้โฮ
อา
เลย
เขาเตรียมไว้ก่อนถามเราอีก โถ่เอ๊ย โดนเข้าแล้ว
ปั่นมากเทปนี้ไม่ได้อะไรนะครับปั่นกันเองพิธีกรปั่นกันเอง
ปั่น ปั่นตามนิสัยพี่เตี๊ยบเลย นี่ แกล้งกันเอง
เออ
แม่ ตรงคอนเซปต์
เออ
ปัดโธ่
เออตรงคอนเซปต์เลยนะครับ
โอ้โฮ
อ่า เราต้องถามพี่นพกันก่อนว่า พี่นพยังไม่เคยเจอพี่เตี๊ยบถูกไหม?
ไม่เคยเจอเลยครับ
อา
ไม่ ไม่เคยแบบว่าทั้งเคยคุยทางแบบออนไลน์ หรือว่าคุยผ่านหน้าเลยสักครั้งเดียวครับ
โอ้โฮงั้นก็เหมาะกับคำถามนี้อย่างยิ่งเลยครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าพี่เตี๊ยบอยู่ตรงหน้านะครับ สมมุติวันนั้นเป็นงานอะไรสักอย่าง
โอ๊ย
อืม
พี่นพไปนะครับ เจอพี่เตี๊ยบยืนอยู่ พี่นพอยากจะพูดอะไรกับพี่เตี๊ยบนะครับ จัดมาเลย
เฮ้ย คุณไม่ได้แอ้มผมหรอก ผมเตรียมมาแล้ว <chuckles>
โอ้อะไรวะ
เฮ้ย
มีเราไม่เตรียมคนเดียว โถ่เอ๊ย ดูโง่เลย
พี่เตี๊ยบนะครับ ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมาตลอดหลายปีที่เป็นตัวละครที่ผมรักนะครับ ทั้งการ์ตูนอานิเมะ ทั้งการ์ตูนฝรั่ง แล้วก็ภาพยนตร์ หรือสื่ออื่น ๆ ที่ อ่า เติบโตมาพร้อมกับพวกผมในวัยเด็ก ยันตอนนี้ผมก็เรียนจะจบแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งที่ อ่า ทำงานอย่างหนักจากนี้และตลอดไป พวกผมและทุกคนรวมถึงแฟนคลับประเทศไทยเนี่ยจะสนับสนุนพี่เตี๊ยบตลอดไปครับผม ขอบคุณครับ
โอ้ ตบมือครับ ตบมือ แป๊ะ ๆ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  นะครับ ตบมือเสียงไม่เข้าไมค์ต้องแป๊ะเองนะครับ
เอาเดี๋ยวผมแปะให้แป๊บนึงโอเลียนก่อนเรื่อง
แม่ อานี่แป๊ะใครก็ไม่รู้เมื่อกี้นะครับ โอ้โฮ
ไอ้นี่มีซาวแพด
อ๋อมี sound board มี sound board โอเค ๆ
เออแหมแล้วเตรียมกันก่อนผมจะได้กดให้
อา โถ่เอ๊ย ไม่เป็นไร ช่วงสุดท้ายของรายการของเรา คุณนิโตะครับ
ขายด่วนหนึ่งนาทีนะครับผมก๊อปชื่อตามที่เขียนมาในสคริปต์เลยนะฮะตอนนี้นะครับยืมยืมเลยนะครับคุณฟุกครับ
แน่
อ่าเราจะให้เวลานะครับหนึ่งนาทีนะครับผมก็จะให้พูดถึงนะครับผมพี่เตี๊ยบนะครับผมหรือว่าอยากจะเชิญชวนแนะนำยังไงก็ได้ครับภายในหนึ่งนาทีเนี้ยให้ทุกคนที่อาจจะเคยได้ยินเสียงแต่ยังไม่ได้ติดตามผลงานอะไรแบบมากมายหรืออาจจะยังไม่ได้รู้จักพี่เตี๊ยบอะครับได้ได้รู้จักกันนะครับผมซึ่งก็ตามคอนเซปต์เลยหนึ่งนาทีจะทำอะไรก็ได้นะครับจะขายยังไงก็ได้นะครับผมจะแต่งเป็นกลอนสี่สุภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ
โอ้โฮ
โอเคพร้อมไหมฮะ
อ่า ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรายการไม่เดิน
ถ้าไม่พร้อมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับพวกคุณคือผู้ถูกเลือกแล้วนะครับผมหนึ่งนาทีนี้เป็นของคุณเชิญครับ
เอ่อ พี่เตี๊ยบนี่เป็นคนที่น่ารักนะครับ เป็น น้ำ มีน้ำเสียงที่น่ารัก แล้วก็มีเสน่ห์ในหลาย ๆ ตัวละครเลย ตลอด อ่า ในหลาย ๆ ผลงานเนี่ย นอกจากจะมีแบบว่าผลงานที่เป็นตัวเอก แล้วก็ อ่า เป็นตัวละครสมทบทางฝั่งพระเอกแล้วเนี่ย ก็มีฝั่งตัวร้ายบ้าง อย่างบาร์บี้หลาย ๆ ภาคเนี่ย ถ้าเราดูแล้วก็ ตัวร้ายบางตัวก็จะมีเสียงพี่เตี๊ยบอยู่ด้วยนะครับ อา แล้วก็หากพูดถึงตัวตนจริง ๆ แล้ว นักพากย์ทุกคนนั้นก็จะมีเสน่ห์ของตัวเอง รวมถึงพี่เตี๊ยบด้วย ก็จะมี เป็นคนที่อัธยาศัยดี นิสัยดี เป็นคนที่ขี้เล่น รวมถึงความเป็นกันเองต่อแฟนคลับแล้ว เป็นที่นี่ ค น่าเคารพนับถือต่อนักพากย์รุ่นใหม่ แล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยครับผม แล้วก็ ผลงานต่าง ๆ ที่อยากให้ติดตามกัน ก็มีผลงานใหม่ ๆ ผลงานเก่า ๆ ก็อยากให้ลองไปรับชมครับผม สำหรับ Love Live ภาค สอง นะครับ พากย์ตัวละครใน Love Live อย่าลืมไปดูนะครับผม ขอบคุณครับ
อืมนะครับผม
แหมหมดเวลา โอ้โฮ
ผมอาจจะกดตอนหมดเวลานะไม่เขาเขาจบก่อนได้
<laughs>
เป็นยังไงบ้างครับคุณแซนฮะเทปนี้
ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับสำหรับ
อ่า
นักพากย์แล้วกันว่าเราได้ฟังและได้ทำความรู้จักกับนักพากย์อีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นรสชาติใหม่ๆนะครับว่าเราได้นักพากย์ขี้เล่นหนึ่งคนนะครับ คราวที่แล้วก็จะเป็นนักพากย์แข็งแกร่งนะครับ
อ่า
วันนี้มาเป็นนักพากย์ขี้เล่น
นะครับ
ถ้าเอาซะตื่นเต้นเลยว่าถ้าตอนต่อๆไปเนี่ยเราจะได้นักพากย์แบบไหนอีกนะครับ
อ่า
โหซึ่ง
อะไรนะครับ
นักพากย์ไทยนี่ก็แบบมีหลายสไตล์มากเนาะ มันบิดได้เยอะจริงๆ เพราะว่าในปัจจุบันก็ผมว่าน่าจะเกินหลัก สองสามร้อย คน เพราะว่าไม่เคยนับนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าเยอะมาก ต้องมีเกินร้อย
อ่า
ซึ่งแบบ ก็อยากให้วงการพากย์ไทยเนี่ยก็เจริญเติบโตไปอีกนะครับ
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมอ่าพี่นพนะครับที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับผม
อา
ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือพูดผิดตรง
ขอบคุณมากครับ
อืม
ไหน ผมก็ขออภัยไว้ ณ ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า
อา
ข้อมูลที่ผมเตรียมมาเนี่ยมันเร่งรัดจริง ๆ อาจจะมีตกไปเยอะพอตัวเลยครับผม
อา
ก็ขออภัยไว้
ครับ
ณ ที่นี้อีกรอบด้วยครับ
อ่าแน่นอนนะครับว่า
ครับผม
ณ จุดนี้ใครสามารถอยากจะเสริมเติมแต่งอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ
พอหอมปากหอมคอนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับผมส่วนเทปหน้านะครับผมอ่ะสปอยนิดนึงนะครับผมว่าเราจะกลายเป็นนักพากย์สาวเสียงใสท่านหนึ่งนะครับผมอ่า
อืม ครับ อืม เป็นโจทย์ผมเสียด้วย แต่ไม่บอกนะครับ รอไปก่อนอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับว่าจะเป็นใครกันได้ๆ
ผมอาจจะเชิญไม้เมดเนสมาก็ได้อุ้ยไม่ใช่
ๆ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง
<laughs> เคยพลาดพิง รายการ Say to Thai Say You นะครับผมเมาให้โลกรู้กับ เซยูไทยที่รักนะครับผมแน่จดจำได้แล้ว
อา
นะฮะยังไงก็ฝากกันไปนานๆด้วยนะครับผมรายการของเรานะครับผมเทปหน้าจะเป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณแขกรับเชิญแล้วก็ขอบคุณพิธีกรอีกท่านหนึ่งอย่างคุณแซนด้วยนะครับผม
อา
ไว้เจอกันในเทปต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ
กลับมาติดตามฟังรายการ Say to Say You ตอนใหม่ทุกวันเสาร์หกโมงเย็น และรับฟังย้อนหลังทาง Spotify Blockdit เพจ Feedpod YouTube ช่องกินดีเบียว อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Feedpod และกินดีเบียว เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ